สวัสดีครับท่านผู้ชม การเยือนของทรัมป์ในตะวันออกกลางจบลงไปพร้อมกับความหวังของกลุ่มฮามาสจบลงไปครับ ซึ่งกลุ่มฮามาสหวังว่าการปล่อยตัวอีดานอเล็กซานเดอร์จะช่วยให้ทรัมป์โน้มน้าวเนทันยาฮูให้หยุดยิงได้ โดยการเจรจาของกลุ่มฮามาสกับอิสราเอลโดยมีอียิปต์กับกาตาร์เป็นคนกลางล้มเหลวลง อิสราเอลยื่นข้อเสนอปล่อยตัวประกันครึ่งหนึ่งซึ่งยังคงถูกควบคุมตัวอยู่ ห้าสิบแปด คนและอิสราเอลคาดว่ามีตัวประกันที่ยังมีชีวิตอยู่ ยี่สิบ คนแลกกับการหยุดยิง สี่สิบห้า วัน แต่กลุ่มฮามาสต้องการแลกตัวประกันทั้งหมดกับการยุติสงครามแบบถาวรและต้องการให้อิสราเอลหยุดยิงก่อนถึงจะปล่อยตัวประกันด้านอียิปต์และกาตาร์ก็พยายามโน้มน้าวให้กลุ่มฮามาสยอมจำนนซะตามที่ผมได้นำเรียนรายละเอียดไปในคลิปเมื่อวานนี้ โดยกาตาร์กับอียิปต์กดดันให้ฮามาสยอมรับการหยุดยิงเบื้องต้นเป็นเวลาหลายเดือนซึ่งนานกว่าการหยุดยิง สี่สิบห้า วันที่เนทันยาฮูเคยกล่าวว่าพวกเขาพร้อมที่จะยอมรับ รวมถึงการประกันจากผู้ไกล่เกลี่ยว่าพวกเขา จะรับรองว่าอิสราเอลจะยังคงอยู่ที่โต๊ะเจรจาในช่วงเวลาดังกล่าวเพื่อหารือเงื่อนไขในการยุติสงครามอย่างถาวรและในระหว่างนี้ฮามาสจะไม่กลับมาสู้รบอีกเรียกว่า ทั้งอียิปต์และกาตาร์ที่เคยสนับสนุนก็เอ็นเอียงเข้าไปหาทรัมป์แล้วครับส่วนอิหร่านก็ช่วยอะไรไม่ได้ฮามาสจึงตกอยู่ในสภาพหลังพิงฝา นอกจากนี้ครับสถานการณ์ในกาซายังเลวร้ายลงไปอีกทั้งการระดมการโจมตีทั้งทางอากาศและภาคพื้นดิน รวมถึงภาวะความอดอยากจากการขาดแคลนอาหารและยารักษาโรค โดยทรัมป์กล่าวกับผู้สื่อข่าวที่กรุงอาบูดาบีของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ก่อนปิดทริปทัวร์ตะวันออกกลางครับว่า เรากำลังดูแลกาซาและเราต้องการจัดการมันให้ได้มีคนจำนวนมากกำลังอดอาหารเขากล่าวมีคนจำนวนมากมีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นมากมายเมื่อถูกถามว่า เขาสนับสนุนแผนการของอิสราเอลที่จะขยายสงครามในฉนวนกาซาหรือไม่ทรัมป์บอกกับนักข่าวตามรายงานของรอยเตอร์ว่าผมคิดว่าจะมีสิ่งดีๆมากมายเกิดขึ้นในเดือนหน้าและเราคงต้องรอดูกันต่อไป เราต้องช่วยเหลือชาวปาเลสไตน์ด้วยคุณรู้ไหมว่ามีคนจำนวนมากกำลังอดอาหารในฉนวนกาซาดังนั้นเราต้องดูแลทั้งสองฝ่าย ซึ่งการกล่าวถึงฉนวนกาซาและกลุ่มฮามาสรวมถึงอิหร่านหลายต่อหลายครั้งในการเยือนตะวันออกกลางมันหมายถึงทรัมป์ไม่ได้เกรงกลัวต่อผู้อยู่เบื้องหลังสนับสนุนกลุ่มก่อการร้ายเหล่านี้เลยและเมื่อทรัมป์ถูกถามบน Air Force One ว่าเนทันยาฮูจะช่วยตัวประกันได้หรือไม่ทรัมป์ตอบว่า เดี๋ยวก็รู้ไปพร้อมๆกัน ต้องคอยดูเรียกว่าทรัมป์ก็ช่วยอะไรกลุ่มฮามาสไม่ได้ครับ และทันทีที่ Air Force One ทะยานออกจากกรุงอาบูดาบีกองกำลัง IDF ก็เปิดฉากโจมตีทางอากาศแบบปูพรมต่อฉนวนกาซาภายใต้ยุทธการ Gideon Chariot หรือรถศึกของจีเดียน ซึ่งตลอด สาม วันที่ผ่านมา มีชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตจากการโจมตีทางอากาศมากกว่า สองร้อย คน และเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา การโจมตีทางอากาศแบบปูพรมทำให้ชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตไปแล้วอย่างน้อยถึง เก้าสิบสี่ ราย รายงานระบุครับว่าการโจมตีทางอากาศที่เริ่มต้นขึ้นเมื่อวานนี้กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้ง ที่เมืองเดียอันบาลา และเมืองข่านยูนิส ส่งผลให้ผู้คนต้องหนีออกจากค่ายผู้ลี้ภัยจาบาเลีย และเมืองเบตไลฮียา ตัวเลขผู้เสียชีวิตซึ่งไม่มีการตรวจสอบอย่างเป็นอิสระนั้น ไม่ได้แยกแยะระหว่างนักรบและพลเรือน อิสราเอลกล่าวว่าพวกเขาพยายามลดจำนวนพลเรือนเสียชีวิต และเน้นย้ำว่าฮามาสใช้พลเรือนในฉนวนกาซาเป็นโล่มนุษย์ ในการสู้รบจากภาคพื้นที่พลเรือน รวมทั้งบ้านเรือน โรงพยาบาล โรงเรียน และมัสยิด สถานีข่าวซาอุดิอาระเบีย อันฮาดัด รายงานว่า รถถังของอิสราเอลได้เคลื่อนพลเข้าสู่พื้นที่ เบตลาฮียา เป้าหมายในการเข้าปฏิบัติการคือ ฐานยิงขีปนาวุธต่อต้านรถถัง ห้องขังเจ้าหน้าที่ และอาคารที่กลุ่มก่อการร้ายใช้ในการโจมตีกองกำลัง IDF นั่นหมายถึง กองกำลัง IDF ได้ตัดสินใจใช้กำลังเข้าบดขยี้กลุ่มฮามาสไปพร้อมๆกับการใช้กำลังหน่วยปฏิบัติการพิเศษ เข้าช่วยเหลือตัวประกัน กองกำลัง IDF เปิดเผยครับว่า ท่ามกลางปฏิบัติการภาคพื้นดิน กองทัพป้องกันอิสราเอลกล่าวว่ากองพลที่ สองห้าสอง ได้สังหารเจ้าหน้าที่หลายราย ซึ่งอยู่ที่จุดสังเกตการณ์ทางตอนเหนือของฉนวนกาซา กองพลที่ฉนวนกาซาได้ทำลายอุโมงค์หลายแห่งและโครงสร้างพื้นฐานอื่นๆ และสังหารเจ้าหน้าที่หลายรายในเมืองราฟา ขณะที่กองพลที่ สามสิบหก ได้ทำลายโครงสร้างพื้นฐานเพิ่มเติมของกลุ่มฮามาส และสังหารเจ้าหน้าที่ที่พยายามวางระเบิดในพื้นที่ทางเดินโมรา การโจมตีซึ่งบางครั้งสามารถได้ยินเป็นใจไกล ถึงตอนกลางของอิสราเอลทำให้เกิดความตื่นตระหนกในตอนเหนือของฉนวนกาซา อูม มูฮัมเหม็ด อันตาตารี วัย ห้าสิบเจ็ด ปี ผู้ที่อาศัยอยู่ในตอนเหนือของกาซากล่าวกับ เอ เอฟ พี ว่า พวกเรากำลังนอนหลับอยู่เมื่อจู่ๆทุกสิ่งทุกอย่างก็ระเบิดขึ้นรอบๆตัวเรา ทุกคนเริ่มวิ่งหนี เราเห็นการทำลายล้างด้วยตาของเราเอง มีเลือดอยู่เต็มไปหมด มีทั้งชิ้นส่วนร่างกายของศพ และเราไม่รู้ว่าใครตายและใครยังมีชีวิตอยู่ ด้านอามัด นัส วัย สามสิบสาม ปี ซึ่งเป็นผู้อยู่อาศัยอีกรายหนึ่ง กล่าวว่า เหตุระเบิดยังคงดำเนินต่อไปตลอดทั้งคืน เราไม่อาจนอนหลับหรือพบกับความสุขใดๆได้ ไม่มีความปลอดภัยใดๆ เราอาจตายได้ทุกเมื่อ สหประชาชาติประมาณการว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของฉนวนกาซาเป็นเขตห้ามเข้าที่ประกาศโดยอิสราเอลหรืออยู่ภายใต้คำสั่งอพยพ ซึ่งจากคำกล่าวดังกล่าวชาวกาซาตอนนี้พวกเขาเหลือที่ไปเพียงไม่กี่แห่งในฉนวนกาซา พวกเขาอยู่ในความตื่นตระหนกท่ามกลางความอดอยากไม่มีทั้งอาหารและยารักษาโรคเรียกว่ากำลังขาดปัจจัยสี่อย่างรุนแรงซึ่งหากอิสราเอลยอมส่งความช่วยเหลือด้านอาหารเข้าไปกลุ่มฮามาสก็จะแย่งเอาไปหมดและสร้างอำนาจเป็นผู้แจกจ่ายอาหารเสียเองเหมือนที่พวกเขาเคยทำในช่วงหยุดยิงหกสัปดาห์และหากอิสราเอลถอนอาหารออกไปเหมือนที่เคยทำกลุ่มฮามาสก็จะกลับมามีอำนาจเหมือนเดิมไม่มีที่สิ้นสุดการที่ทรัมป์ออกกล่าวที่อาบูดาบีว่าผมคิดว่าจะมีสิ่งดีๆมากมายเกิดขึ้นในเดือนหน้าหมายความว่าภายในเดือนนี้ซึ่งเหลือเวลาไม่กี่วันอิสราเอลจะทำการกวาดล้างกลุ่มฮามาสออกไปจากฉนวนกาซาและเตรียมฟื้นฟูกาซาในเดือนหน้าตามคำพูดของทรัมป์ ซึ่งเป็นคำถามครับว่าทรัมป์อาจแบ่งผลประโยชน์ในกาซาให้กับประเทศในตะวันออกกลางแล้วหรือไม่ การฟื้นฟูฉนวนกาซาในเดือนหน้าคาดว่าจะมีชาวกาซาเต็มใจที่จะย้ายถิ่นฐานออกจากกาซาจำนวนมาก โดยมีรายงานครับว่าสหรัฐอเมริกากำลังหารือกับทางการลิเบียโดยได้เสนอที่จะโอนเงินจำนวนหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐ ที่สหรัฐอเมริกาอายัดไว้เมื่อกว่าทศวรรษก่อนให้กับลิเบียเพื่อแลกกับการตั้งถิ่นฐานใหม่ของชาวกาซากว่าหนึ่งล้านคนซึ่งขณะนี้รัฐบาลลิเบียต้องการเงินจำนวนมากเพื่อมาฟื้นฟูประเทศเช่นกันแต่ก็อย่าลืมครับว่าในลิเบียก็ใช่ว่าจะหาความสงบสุขได้ เพราะมีรายงานเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับว่ามีการปะทะกันทางทหารเพื่อแย่งชิงอำนาจและส่อเค้าว่าจะเกิดสงครามกลางเมืองขึ้นอีกครั้ง รายงานยังมีมาแว่วๆอีกครับว่ามีความพยายามเจรจากับทางการอินโดนีเซียที่จะส่งชาวกาซาหลายหมื่นคนไปที่นั่น โดยเมื่อวันที่ เก้า เมษายนประธานาธิบดีอินโดนีเซียปราโบโว ซูเบียนโต เปิดเผยว่าอินโดนีเซียพร้อมที่จะให้ที่พักพิงชั่วคราวแก่ชาวปาเลสไตน์ที่ได้รับผลกระทบจากสงครามในฉนวนกาซา ประธานาธิบดีกล่าวว่าเขาได้สั่งการให้รัฐมนตรีต่างประเทศหารือกับฝ่ายปาเลสไตน์และฝ่ายอื่นๆโดยเร็วที่สุดเกี่ยวกับวิธีการอพยพชาวปาเลสไตน์ที่ได้รับผลกระทบไปยังอินโดนีเซียซึ่งเป็นประเทศที่มีประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวมุสลิมครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ